สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านนะครับผม ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ วันนี้ก็ แม่ขันนะครับมาร่วมพิธีแห่พิธีเปิด บุญแข่งเรือยาว อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้มีช้างมาทั้งหมด 36 เชือกเลยทีเดียวนะ โอ้โหมีแต่สง่างามนะครับ เป็นพิธียิ่งใหญ่อลังการมากๆนะครับ ยิ่งใหญ่ ระดับประเทศไทย พิธีแข่งเรือยาวมีช้างทั้งหมด36 เชือกนะครับในปีนี้ซึ่งมีมากนะครับมีมาก ก็จะมีใครนั้น ก็ไม่สามารถบอกชื่อได้ทุกเชือกนะครับเพราะว่าคนไลน์จำไม่ได้หมดนะครับ ก็จะมี นำทีมงานโดยคุณตาเหมาซับมากนะครับผมหัวหน้าทีมกลุ่มช้างวัฒนธรรมของเรานะครับ อดีตผู้ใหญ่บ้านนะครับ เชือกแรกก็เป็นช้างคุณตานะพลายขวัญเมืองนะครับ ทั้งหมด36 เชือกนะครับผมโอ้ ซึ่งเยอะมากนะ มีแต่เชือกหล่อๆสวยๆกันทั้งนั้นเลย หล่อมากนะ มีพลายทองเงินนะครับโอ้โหงาสวย นี่ทีมงานของเรานำโดยพี่ชัยมงคลนะครับโอ้โหสูงใหญ่กว่าเพื่อนเลย สง่างามมากครับผม ครับ ทีมท่าลาดของเรานะครับมาด้วยพ่อใหญ่ทองคำพี่ดาวน้องโพเงิน คำหมื่น น้องสิงห์นะครับ สีนวล บุญเพิ่ม ว้าวมาแล้วมาแล้ว สาวสวยของเรามาแล้วครับผมนี่ สาวสวยแม่ขันเงิน ว้าวสวยมากเลยวันนี้มาในชุดสีแดง สีแดงแรงฤทธิ์ ก็มีแม่แก้ว แม่แก้วแล้วก็ แม่มูล ดอกคูณนะครับ แล้วก็ปูเป้ พายทองคูณด้วยนะครับนู่นทองคูณอยู่ฝั่งนู้นนะครับ จบ สุดท้าย ต่อไปก็เป็นทีมทางคชศึกษานะครับ นี่เป็นซุ้ม เขียวนะ บัวบาน บัวบานไม่ได้มานะ มีย่ามาด้วยโอ้โห บ้าน30หลังว้าว ดาวมงคลก็มานะครับดาวมงคล วันนี้เป็นช้างเผือกสีขาวทั่วเลย นี่พลายขนุนมาในชุดสีเหลืองว้าวสีสวยมากครับชุดสีเหลือง อันนี้ก็มี วาวาใบบุญน้องทองเพชรนะครับ วาวากับใบบุญจะอยู่ท้ายสุดเลยนะฮะ ไม่ได้ขึ้นนะครับ ไม่มีแขกนะ อลังการงานสร้างมากๆเลย นี่ครับขบวน ยิ่งใหญ่อลังการมากๆนะครับ นี่ครับขบวนกำลังจะเข้าไปใกล้รำพิธีเปิดแล้วนะครับ โอ้โห อย่างชุ่มฉ่ำเลยนะครับนี่ ขบวนแห่ของเรายาวเหยียดเลย สวยงามมาก แต่วันนี้อึมครึมเลย ท้องฟ้ามืดครึมนะ เหมือนฝนจะตกนะครับ ชุ่มฉ่ำแน่นอนนะครับ บุญแข่งเรือยาว อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม ไม่แพ้กับงานช้างสุรินทร์เลยนะ แต่งานช้างสุรินทร์นี่อันดับโลกนะ อันนี้ก็เข้าอันดับจังหวัดเนาะ สาวสวยมาแล้วครับ เฮ็ดหน้าพอวอคือแต่โอ้ย มื้อนี้เลิศแต่ลูกสาวข่อย ลูกสาวของเรานะครับ แม่ขันนี่ โอ้โห ใส่ชุดวันนี้นี่สวยงามมาก คุณแม่ดีเด่นแห่งประเทศไทย ยังไม่ได้เจอลูกชายเลย ลูกชายอยู่ด้านหลังนะ บอบอ ใบบุญ ครับ ช้างเด็กๆ ใส่แยง ก็จริงฮะ ฝึกฝนเอาไว้แต่เด็กนะฮะ นี่ไม่มีใครนั่งครับ มีแต่ควาญ แหย่งก็ไม่หนักครับ ประมาณ 10 กิโลได้ 11 กิโลประมาณนี้ครับ แหย่ง นี่ครับ ทีมงาน ตอนนี้ก็ถึงปะรำพิธีเป็นที่เรียบร้อย ก็จะเอาโดยสารลงนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ สวัสดีครับผม